สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะเป็นผักบุ้งแดงนะคะ ผักบุ้งนาบ้านเรานะ สามารถเพาะด้วยน้ำนะคะ โดยไม่ใช้ดินก็ได้นะคะ เหมือนผักบุ้งแก้วเลยนะ อันนี้เป็นผักบุ้งที่เป็นยอดแดงๆยอดเล็กๆนะคะ ที่เขากินกับส้มตำนะคะ มาดูนะคะ เพาะด้วยน้ำนะ รากเริ่มงอกแล้วนะคะ อันนี้เพาะได้สองวัน แล้วมาดูอีกตะกร้าหนึ่ง อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะ ที่ทำคลิปครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้รุ่นที่สามนะจะตัดยอดรุ่นที่สามแล้วนะคะ มาดูรากของเขานะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว เราก็เติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ายอดเขายังงามแบบนี้นะคะ นี่นะปลูกครั้งเดียวนะ สามารถเก็บกินได้ตลอดเลยนะ เป็นผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ อันนี้เดือนกว่าสองเดือนแล้วนะ ก็ยังสวยงามแบบนี้นะคะ ผักบุ้งแก้วนะสำหรับใครที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะคะ เรามีทั้งผักบุ้งแดงและผักบุ้งแก้วนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะ หรือว่าทักแชทก็ได้นะคะ ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งนา มีหลายผักนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ